อ่ะมาครับสวัสดีครับพี่เพื่อนน้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันจันทร์ที่สองมิถุนายนนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมครับวันนี้มวยไทยพันธมิตรมวยฮิตวันจันทร์ที่ตะวันนานะครับเปิดหัวของมันคู่แรกล้านวิวกับทางด้านของเจ้าเสือใหญ่ ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนนะครับ สิงห์อีสานกับประการใต้ล้านวิวหรือว่าไอ้มนต์สวรรค์เล็กอุ้มคนเนียงตัวนี้ชื่อใหญ่มากๆนะครับชื่อใหญ่ชื่อดีมากๆแต่ว่าที่ผ่านมารายการมันไม่ค่อยต่อเนื่อง กระดูกทั้งแท่งอ่ะ แล้วเปิดมาแพงนะครับวันนี้ผมบอกให้เลยว่าเปิดมาแพงดูก่อนนะ เพราะว่าทางด้านของล้านวิวเนี่ย รายการมันไม่ค่อยต่อเนื่องนานๆต่อยทีนะครับสองเดือนสามเดือนต่อยทีนะล่าสุดไปแพ้น็อก ที่ภูเก็ตมา วันนี้กลับมาเมืองกรุงใหม่อีกทีนึงแต่ว่าก่อนหน้านี้มันแพ้เหนือพยัคฆ์ เจอกับเจ้าเสือใหญ่ชอชนะการโยธาหรือว่าสิทธิสาธิต ตัวนี้มวยหนองคายแล้วก็ซ้อมที่หนองคาย มาเก็บตัวทำน้ำหนักที่ เอฟ เอ Group นะมวยขวามวยเข่า แข้งนำปั้มในหมัดนำและปั้มในนะครับแข้งนำหมัดนำและปั้มในแต่ว่าจะเกาะได้ไหม อ่าจะเกาะได้ไหมตีได้ไหมนี่คือคำถามทางด้านของเจ้าเสือใหญ่นะครับคู่แรกของวันนี้ถ้าตีไม่ได้ก็จบตีไม่ได้ก็เลิกนะครับแล้วก็ทางด้านของเจ้าเสือใหญ่ ซึ่งที่ผ่านมาผมเคยเห็นแล้วมาแพ้ซุปเปอร์แบงค์ค่ายสุรศักดิ์มนตรีไอ้ซุปเปอร์แบงค์ที่มาต่อยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ได้นับและโดนน็อกนั่นแหละต่อยกับตัวนั้นแหละทางด้านของเจ้าเสือใหญ่อาวุธมวยไม่ค่อยมีน้ำหนักดูเล่นนะราคานี้ผมบอกให้เลยว่าแพงนะครับอ่าแต่ว่าถ้าจะให้ชอบก็ต้องชอบเจ้าเสือใหญ่เออต้องชอบอ่าล้านวิวนะครับล้านวิวนะครับล้านวิวแล้วก็มาถึงคู่ที่สองพลังทรัพย์กับกิจเงินคู่เนี้ย ซื้อขายเอาเลย พลังทรัพย์กับกิจเงินคู่นี้ผมบอกให้เลยว่าซื้อขายเอาเลยพลังทรัพย์ ลานาวัตไซหรือว่าไอดอนกำเล็ก ผลงานไม่มีสี่ไฟล่าสุดยังไม่ชนะใครนะครับมวยขวาท่าดวลเตะเข่าในเหนียว นะทางด้านของพลังทรัพย์เนี่ย ผลงานไม่มีสี่ไฟล่าสุดยังไม่ชนะใครเหมือนกันนะครับมวยขวาท่าดวลเตะเข่าในเหนียวเข่าในแข็งแรงแข็งแกร่ง ทางด้านพลังทรัพย์มันจะได้หัวใจกับได้หน้าเสือ นะกิจเงินพันธมิตรมวยไทยลูกชายของไอ้เป็นเพชรอยู่ที่เกียรติทรงฤทธิ์ไอ้นี่ก็ไม่มีใจเหมือนกันเหมือนกับแสนรักอะไร ต้นดีแต่ว่าลุ้นปลายนะครับทางด้านของกิจเงินรูปร่างดีโครงสร้างดีกระดูกมวยยังไม่เยอะเป็นมวยขวาซ้ายหน้าได้อาวุธดีมีทุกอย่างมีทุกลูก อาวุธเนี่ยไม่มีเป็นรองแน่นอนทางด้านของกิจเงินแต่ว่าหัวใจผมไม่การันตีสีเสื้อหน้าเสือเป็นรองเขานะครับทางด้านของกิจเงินวันนี้แต่คู่นี้ซื้อขายได้นะครับซื้อมาขายไปนะครับใครเป็นต่อรองมาใครเป็นต่อรองมานะครับคู่นี้เล่นซื้อขายนะครับคู่นี้เล่นซื้อขายส่วนตัวยังชอบทางด้านของกิจเงินมากกว่า ผมมองว่าอาวุธมวยสู้ได้ที่เหลือวัดกันที่หัวใจนะครับที่เหลือวัดกันที่หัวใจเสือฝั่งซ้ายกับมงคลชัย เสือฝั่งซ้ายกับมงคลชัยนะครับเปิดมาเนี่ยมงคลชัยเปิดเป็นต่อห้าสาม เปิดเป็นต่อห้าสามนะครับไม่น่าต่อด้วยประการทั้งปวงเลยผมบอกให้เพราะว่าช่วงหลังๆของนดอนสุราษฎร์ สบุญวีริศ นะสูสีไม่เคยชนะสักทีหนึ่งตั้งแต่วัดบางปลามาแล้ว จนถึงล่าสุดเนี่ยจำได้ไหมว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวันจันทร์ที่แล้วเสือขาวกับพายแก้ว ต่อยเสร็จเนี่ยดูพายแก้วไม่น่าแพ้แต่ว่าไม่ชนะ ยกห้าได้ท่วมเลยแต่ไม่ชนะเนี่ย มงคลชัยสอบุญวิริศมวยขวาอาวุธครบเตะเข่าในเหนียวดึบเลยนะ เตะเข่าในเหนียวดึบและตัวนี้ตั้งแต่ไปอยู่ที่สอบุญวิริศผลงานที่ผ่านมาค่อนข้างดีไม่ค่อยแพ้ใครเท่าไหร่แต่ว่าช่วงหลังๆสอบุญวิริศโดนสวนบ่อย ต้องระวังให้ดีนะอ่า เสือฝั่งซ้ายมวยขวาขาแรกขาลุยนะครับมวยขวาท้าดวล นะหัวใจมันได้แล้วดื้อมากๆด้วย ได้เสียคู่นี้ก็ได้เสียนะครับเสือฝั่งซ้ายลุ้นปลายปลายเสือฝั่งซ้ายเนี่ยลุ้นปลายปลายนะครับลุ้นปลายปลายนะครับเปิดมาราคาเนี้ยลองเสือฝั่งซ้ายมาก่อนได้ นะได้น้ำนะครับได้น้ำแล้วก็มาถึงคู่เอกเพชรเรนูกับทางด้านขุนพลเอิร์ธ เพชรเรนูเกียรติธงยศ จะชนะขุนพลเอิร์ธก็ที่ร่างกายอย่างเดียว ที่ร่างกายได้แข็งแรงเพชรเรนูมวยขวาท้าดวลชวนทะเลาะแล้วทะเลาะไม่เลิก ทะเลาะไม่เลิกนะครับแล้วก็ลุ้นวงในปลายๆนะครับลุ้นวงในปลายๆท้ายๆนะครับต้นๆไม่ได้กินง่ายๆเพราะว่ากระดูกมวยคนละเรื่องนะครับขุนพลเอิร์ธเอาขวัญเมืองหรือว่าเพชรทองคำตอมอศรีจังหวะฝีมือ ครบเครื่องเหลี่ยมดีลีลาผิวเชิงชกฉลาดรุ่นพี่เขาเกมกระดูกดีกว่าอาวุธมวยไม่ทุกอย่างแต่ว่าร่างกายสู้ทางด้านของเพชรเรนูไม่ได้ นะเพชรเรนูจะชนะก็ปลายๆวันนี้เข้าขุนพลเอิร์ธไปก่อนนะครับแล้วก็รอบที่สอง รอบที่สองนะครับวันมีโชคเด็ด ดาวเด่นเด็ดนี่คือมวยที่รักที่ชอบจะนำมาฝากพี่เพื่อนน้องทุกคนทุกท่านในวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ